สวัสดีพวกเรือสองคนอ่ะสามคนอ่ะ
ใครวะ
หัวชิดซ่อง
ส่งอะไร
ซ่องติงอ่ะรู้จักปะ
ได้
ไอ้เดี๋ยว
ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว หัว
<laughs>
หัวล้อเล่นว่าจะถามพวกลือว่าดูดวงกันไหม
อะไรนะ
ดูดวงกับอัวไหม
ดวงอะไร
ดวงชะตาพวกลือ
ดูฝาตีนได้ไหมตอนนี้ตีนแตกมากเลย
อ้าวหรือพูดอย่างนี้หรือไม่ได้ดูดวงกับอัวหรอนี่
<laughs>
อัวบอกเลยนะว่าลือเนี่ย จะมีอุบัติเหตุที่หน้า นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่ มึงหา เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึง มึงเจ็บมือไอสัตว์เอ้ยต่อยมันได้แป๊บนึงเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮียต้องมาแล้ว เดี๋ยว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 แป๊บนึง ชิบหาย
จ๊ะเอ
จะเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววักตอกพริกวักตอกพริกเดี๋ยววัดจากค่าเสียหายให้ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ไม่เอา
หรือหรือจะเอาอะไร
ให้ผมก็ได้ให้ผมก็ได้นะ
หรือ หรือจะเอาอะไรหรือจะเอาอะไรเดี๋ยว
ไม่เอา
อัวดูดวงให้เฟื่อง เดี๋ยวพวกหรืออยากลุม
กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ยมึงจะวิ่งทำไมเล่า
ไม่มันเดินจะมาเดินมาตบ ผมว่ากูกลัว คุณตำรวจครับมีคนจะต่อยผมครับ
ใครต่อยใคร
เนี่ย
แจ้งความเท็จปะเนี่ย
ต่อย
สองห้องเนี่ยสองห้องเนี่ยจะต่อยผมเนี่ยดูดิดูดิ
คุณตำรวจ
คุณตำรวจ
เบื้องการแต่งกายผมนี่
คุณตำรวจดูดวงไหมครับ คุณตำรวจ ไม่ดูดวงเหรอฮะ
เฮ้ยขับอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เฮ้ยมึงขับ
อ่า ขักขักล็อกอย่างนี้ได้ไงพวกเนื้อเนี่ยเอาต่อยกันเองกันชิบหายมึงต่อยกันทำไมกู
เออขับอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอาดิสัตว์เอาดิ
ต่อยมึงต่อยด้วยใช่ไหมโอ้โหกูมั่วแล้วกูกูมั่วแล้ว บายก่อน ไอ้ไอ้เชี่ยมันเอาชิวที่ออกยังไงวะทุกคนทุกคน
มึงระวังตัวไว้เถอะมึงอะ
มัน แล้วพวกอะไรนะ
ฮะ
แล้วพวกอะไรนะ
ระวังตัวไว้นะมึงอะไอ้หมอดู
อ้าวรู้รู้จักไม่รู้จักเก็บส่งซะแล้วเดี๋ยวลูกน้องเยี่ยมมาหรือโดน มีพวกปะเราอ่ะ
ได้
มีพวกปะเราอ่ะ
ได้สิ
มีพวกไหมเราอ่ะ
กูไม่บอกมึงหรอก
เอ้ยชื่ออะไรเราอ่ะ
แหลม
ไอ้แหลมเอ็งมาอยู่แกงข้าดีกว่าไอ้แหลม นี่ วันวันนะ
มึงมานี่มึงมานี่เดี๋ยวมึงมานี่มึงมานี่
มึงมี มีแก๊งเหรอแหลม
มึงมานี่มึงมานี่
ไอ้แหลมเอ็งแหมคุยกับหมอดูดีๆหน่อยดวงก็ไม่ดูยังกวนติงเฮเอ็ก
มานี่เลยมานี่เลยหมอดู
ไอ้แหลมมันนี้แบบ
ขอเชิญ
ไหน
มานี่หน่อยสิ
ไอ้แหลมมันไอ้แหลมพากูทำไมเนี่ย ไอ้แหลมเอ็งล่อลวง
มึงใครเนี่ยกูถามที่มึงใคร
เอ็ง เอ็งมันล่อลวงข้าปะเนี่ยกู
มึงใคร กูล่อลวงอะไรมึงมึงใครมาต่อยกูเนี่ย
มึงรู้จัก อ้าวมึงดูดวงไม่จ่ายตังค์อ่ะ
ใครบอกมึงดูกู
มึงบอกมึงจะดูดวงแล้วมึงไม่จ่ายตังค์กูอ่ะ
ใครใครบอกว่ากูจะดูดวงกับมึง
เป็น เอฟ บี ไอ เหรอมึงอ่ะ
ไม่กูเป็นยาม
ไอ้ไอ้แหลมไอ้แหลมมึงเป็นยามเหรอ มึงได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
ใช่ หมื่นห้า
ถ้ามึงเป็นลูกน้องกูกูให้มึงห้าหมื่น
มึงรู้จักเคอาแมคโดนัลล์ไหม
กูไม่รู้จักหรอกแม็กโดกูรู้จักแต่ เค เอฟ ซี อ่ะมึงรู้จักนะ เค เอฟ ซี
มึงอย่าพูดเสียงดัง
เอ้ยกูพูดเบาๆก็ได้เอายังไงนะแม็กโดนัลหน่อยนะ
ใจเย็นๆไอ้น้องชาย
เอ้ยเอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ยแหลม ไอ้แหลม
แก่มากแล้วแหละ
เดี๋ยวแหลมแป๊บนึงเอ็งบอกข้าทีว่าข้าจะเอานิ้วการจากการชี้ออกยังไง
กด บี สิไอ้โง่
โอ้ โอ้ขอบใจมากไอ้แหลม
มับเขาให้มึงเสร็จละ
ไอ้แหลมเดี๋ยวมึงอุ้มกูทำไมไอ้แหลม แหลมเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันหย่อนแหลมเอ้ย
จ๋า
แหลม
แถวภาคอีสานเนี่ยไม่มีใครมาต่อยหน้าเมกูได้แบบนี้นะ
แหลมใจเย็นๆแหลมเอ้ยเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ เดี๋ยวเฮียส้งดูดวงให้เองฟรีไอ้ไอ้แหลมแหลมเอ็งอุ้มเข้ามาทำไมนะ
กูว่ากูจะไม่
แหลม
กูว่ากูจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ
แหลมเฮ้ยเอามาไอ้แหลม แหลมยาไอ้แหลมมึงจะทำไมกูแหลมปล่อยกูแหลม แหลมเฮียทรงขอโทษเฮียทรงจะไม่ทำแหลมอีกแล้วแหลมยา แหลมแหลมแหลมให้โอกาสเฮียทรงสักทีหนึ่งเถอะแหลม
เห็นตึกนั้นไหม
เห็นแหลม
ผมจะพาคุณไปพบพระเจ้า
ได้แหลม แหลมยาแหลมแหลม
ตอนแรก มึงลงนี่เลย
ไม่แหลมอย่าพึ่งแหลม แหลมจะทำอย่างนี้มันไม่ดีแหลม
ไม่ ไม่ดีกว่ามีคนอยู่เยอะ
ดีมากแหลมคิดถูกแล้ว
ฆ่ามันตรงอื่นดีกว่า
เอ้ยแหลม นี่เฮียโซ่งเนี่ยเพิ่งย้ายข้ามประเทศมา เอ็งจะเอาเฮียไปฆ่าเลยเหรอ
ไม่ได้ว่าจะฆ่าใครซะหน่อย
เออแหลมแต่ว่าแหลมเนี่ยปล่อยตัวเฮียก่อนได้ไหม
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
แหลมเอ้ย แหลมปล่อยเฮียไปเถอะ
อยู่ด้วยกันนี่แหละดีแล้ว
เออเฮียยังไม่ค่อยอาบน้ำกินตัวเฮียเหม็นน่าแหลมนะ
ไม่เป็นไรชอบแบบนี้
แหลมอืม แหลมจะเอาเหรอแหลม
รู้ไหมถังน้ำมันมันทำอะไรได้
ทำอะไรได้แหลม
ใครวะอ๋อรถเจแบมเหรอ
แหล แหลม แหลมใจเย็นๆแหลมไหนแหลมคนบีบแกแหลมมันที่รับตาคนทำอะไรกันนะแหลม แหลมอย่าเอาเฮียขึ้นรถแหลม
ไม่ขึ้นหรอก
ใจเย็นๆนะแหลมนะเดี๋ยวลูกน้องเฮียมาแหลมจะเดือดร้อนนะ
แหลมแก่พอสมควรแล้วแหละแล้วก็ตายแล้วแหละไม่กลัวอะไรแล้ว
อืม แหลม แหลมมีเมียยังแหลม
ไม่มี
แต่เดี๋ยวเฮียหาเมียให้แหลมก็ได้นะ
ไม่เป็นไรคงเป็นขันที
โอ้ไปทันที่ แหลมตัดจูไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
โหแหลม เป็นยามอยู่นานยังเนี่ยเราอะ เป็น
รวมเมื่อวานวันนี้สี่ชั่วโมงเมื่อวานสี่ชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมง
แล้วแหลมได้ตังค์เท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้าถ้าแหลมไว้ชีวิต
ชั่วโมงละหมื่นห้า
ถ้าชั่วโมงละหมื่นห้าแหลม
ใช่
แหลมพาเยส่งไปสมัครเป็นรปภบ้างดิ
พอดีเลย มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งวันตีนมากเลย
ใครแหลม
ไอ้ยามกะดึก
ใช่เหรอมันชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่ออะไร
เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการขอโทษที่เฮียส้งเนี่ยไปต่อยหน้าแหลมทีนึงเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเฮียจะกระทืบไอ้ยามคนนั้นกะดึกให้เอาไหมแหลม
ไม่เป็นไรเขาจะอุ้มข้ามอยู่แล้ว
เฮ้ยจะอุ้มเลยว่ะแหลมแหลม คือเรื่องเรื่องเนี่ยมันมันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเข้าใจป่ะแหลมคือบางทีมันมีความผิดพลาดไงเฮียก็เฮียก็มาแค่มาดูหมอนึกออกป่ะก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปต่งไปต่อยอะไรหรอก มันมันคือมือมันพลั้งพลาดอ่ะแหลมก็ต้องเข้าใจเฮียด้วยนะ เฮียเนี่ยลูกสี่เมียสามเฮียเนี่ยโหมาจากเมืองจีนตังก็ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยแหลมจะเอาเฮียไปฆ่าแล้วลูกเมียเฮียจะอยู่ยังไง คิดดูแหลม
ไปอยู่อาตีดิอาตีเมืองนี้ก็มี
ไอ้ตี ตีไหน
ตีเมืองนี้แหละ
ตีตีหิตเหรอ
เออ ติดหีนั่นแหละ
นั่นเหรอพาเฮียไปเจอตีหน่อยแต่ว่าตอนเนี้ยแหลมอ่ะช่วยให้เฮียเดินเองได้ไหมอ่ะเฮียรู้สึกไม่ไม่สมเกียรติเฮียเลยอ่ะ ดูสิโอ้โหมีคนพาเฮียเลื่อนได้แบบเนี้ยเฮียรู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะแหลม
ฉายาแหลม นักฆ่าภาคอีสาน
เย็ดเคแหลมใจเย็นๆนะแหลมเราค่อยๆพูดค่อยๆจ้ากันก่อนดีเด้อ อย่าทำคอยเด้อ
รู้ไหมจุดตรงนี้กี่ศพแล้ว
ตรงตรงตรงนี้มีมีศพเหรอแหลมแหลมใจเย็นแหลมแหลมเฮ้ยแหลมมันที่รับตาตาคนไม่ดีละแหลมนะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอายังไงแหลมแหลมพูดมา
วันนี้แหลม วันนี้แหลมรู้สึกว่าแหลมเหนื่อยแล้ว
จริงป่ะแหลม
ใช่
แหลมจะไว้ชีวิตเฮียส้งใช่ไหม
ใช่สิ
จริงเหรอ
แหลมเคยโกหกอ่ะ
โอ้โหขอบใจมากแหลม เฮียขอโทษนะที่เฮียไปต่อยหน้าแหลมไปทีนึงอ่ะ
โดนประจำไม่เป็นไร
โอเคหน้าแหลมด้านใช่ไหม แหลมไม่เจ็บแหลมไม่เจ็บใช่ไหม
ด้านไปแล้ว สะกิดนิดหน่อย
อ๋อเจ็บนิดหน่อยเวลาเราเนาะแหลมเนาะโธ่เฮ้ยแหลมรถจะชนแหลมใจเย็น โอ้โหให้รถไปก่อนนะแหลมนะ ไปขับรถดีๆนี่มึงอะ โอ้ แหลมพาเฮียไปไว้ที่เดิมเลยแหลมเอ้ย อย่าเพิ่งย้ายเข้ามาเล่นประเทศนี้เฮียเฮียเฮียไม่ค่อยรู้แผนที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไกล
มาเราจะอยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้โอ้โหไอ้แหลมมึงพากูมาไอ้แหลมพากูมาฆ่า
อ่ะ
แหลม
สวย
แล้วเราจะยืนกันอย่างนี้ล่ะแหลม
ใช่
ไอ้แหลม แหลมเอ้ย ตรงเนี้ยเอ็งรู้ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าสี่แยกวักใจ เอ็งรู้ไหมว่ารถมันสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยกี่ร้อยกี่สิบคันและเอ็งมายืนตรงนี้เดี๋ยวแล้วก็ชนตายกันทั้งคู่หรอกแหลมเอ้ย
บอกแล้วว่าแหลมแก่แล้ว
แหลมแต่เฮียเนี่ยยังหนุ่มๆอยู่นะแหลมนะ
น่าเห็นแล้ว ไปกันเถอะ
ไอ้แหลมอะเอ้ย รถเขาใจดีแหลมเอ้ยใจเย็นๆแหละ
ไอสัตว์ จี ที อาร์ มาชนกูสักทีที่เหี้ย
ใจเย็นๆแหลมนะค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนเฮ้ย
เออ มึงไม่ชนกูไอสัตว์
ไอ้แหลมอย่าต่อยหน้าแหลมทีเดียวแหลมจะฆ่าเฮียเลยล่ะแหลม
ไม่
โอ้โหไอ้เฮีย
ไม่ฆ่าใครซะหน่อยแค่อยากตาย
มึงดูดิกูโอ้โหมันอยากตายแหลมก็ไปตายคนเดียว แหลมปล่อยเฮียก่อนได้ไหมแหลมเอ้ย
คิดว่ารถคันนี้จะแรงแค่ไหนเฮีย เนี่ย
ใจเย็นแหลมแหลมรู้จักลุงจำลองไหม
โอ้ยดวงจำลองเหรอ
ใช่ลุงจำลองอ่ะ
รู้ดิ
เทแก่ๆนะ
รู้ดิ
รู้จักได้ไง
สวยชนกูสิสัตว์มา
ใจเย็นๆกันแหลมไอ้แหลมเอ้ย
มา ชนแม่งเลย
แหลมเองรู้จักซิกไหมซิกอ่ะ
อ๋อ ไอ้หนุ่มเซ็กมือมีดอ่ะ
<laughs> ลูกน้องเฮียเองเองไปถามได้รู้จักเฮียส้งไหม เองใจเย็นๆเองทำอะไรส่งติงไงเดี๋ยวส่งติงเข้าหน้าหรอกแหลมเอ้ย
ส่ง อ้าวพูดแบบนี้ได้สิได
<laughs> แหล้ม
ได้
แหลมอย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่นเฮียขอโทษอ่า
อ่าโอเค
ค่อยๆพูดกับอาจารย์ก่อนนะแหลมนะแหลมนี่นี่หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
ได้ ไม่ต้องมาอวด ไม่ต้องมาอ้างอะไรเลย
<laughs> เออแหลมเนี่ยใจเย็นๆแหลมเอ้ยพาเฮียกลับไปที่เดิมก่อนนะแหลมนะเฮียจะไปดูดวงต่อนะ
ได้สิ ถ้าแหลมมันนี่แหลมไม่เหนื่อยนะ
ไอ เออแหลมเนี่ยเหรอแหลม
ตายแล้ว
อืมมามามาพาเฮียกลับไปที่เดิมก่อนไอ้แหลมนี่เสียงเหมือน เค คิว เลยนะแหลมนะ
หึ
รู้จัก เค คิว ไหม
ไม่รู้จักใครทั้งนั้นอ่ะ
Rap it now เค คิว มาเลยเว้ย เค คิว มาเลยเว้ย
เดี๋ยวจะพาไปเจอรู้จักคนคนหนึ่ง
ใครแหลม
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
น้าแมน
เรียบร้อย
หิวแดกข้าวห้าวแดกตีน
เอ้ย
ใคร
จะช่วยได้ตังค์ยัง
<laughs> ใครอยากจะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะ mark mark ให้นะ
ดูดวง
สวัสดีจอย
ได้ได้
สวัสดีเอ้ยจอยจอยหน้าแมนอยู่นะ
ใช่ หน้าแมนมากเลย
อื
หายัง
มมีมาด้วย
สวัสดีทุกคนสวัสดีใครอยากดูดวงบอกเฮียส้งได้นะ
ผมลาฟนะ
ใครอยากดูดวงมาหาเฮียส้งได้นะเฮียส้ง
เฮียดำอยู่ไหนว่าแทงไอ้นี่จักทีดิ
ไอ้นี่ อะ แหลมแทงใครแหลม
นะไอ้ตรงแบบเวลาเปิดไปคอนโดที่เวลาฝนมันสาดอ่ะ
เนี่ยสร้างสร้างเป็นแบบห้องกระจกอะตั้ง
แล้วก็
เฮียดำ
หน้าบ้าน
จะรับจะรับจะรับค่าโฆษณารับค่า
ส
เฮียดำ
สวัสดี
โฆษณา
สวัสดีทุกคน
ใครวะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
อัวชื่อส่งส่งเองเฮียส่งเอง
เฮีย จัดให้มันสักรูสิเฮีย ผมรำคาญมากเลย
ทำไม
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อน
ทำไมอ่ะ
อ่ะผมให้เลยเฮีย
เดี๋ยว
ใครวะ
ใครเนี่ยเองเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยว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  อัว
ทำไมเองมี
คือใครตำรวจเหรอ
อัวชื่อเฮียส่ง
ทำไมเองมีซองปืนพกด้วยเนี่ย
อัวชื่อเฮียส่งอัวเพิ่งย้ายเข้าประเทศมาส่งติงไง
ต้องอะไร
อัวอัวเพิ่งย้ายเข้าประเทศมาอัวไม่
ตลก
อะไรวะ
ตลกอัวมาเป็นหมอดู
พูดกัน
เออแต่ไอ้แหละ
เป็นหมอดู
ใช่แต่แหลมมาจับตัวอัวมามันจะฆ่าอัว
แล้วแล้วดูหมอดูหมอดูนี่แม่นไหมแม่นไหม
ถ้าถ้างั้น
แม่นมากหรือจะดูปะล่ะ
ไปงั้นงั้นดูให้มารีหน่อยค่ะดูให้มารี
ไหนมาเลย
ดูยังไงอ่ะเวลาเวลาดูยังไงดูดูดูแบบลายนิ้วมือหรือดูอะไร
ค่ะ
ดูที่หน้ารู้เลยชะตากรรมคนนี้ไปไหน
ดูหงอเฮงใช่ปะดูหงอเฮงใช่ปะ
อ่ะไหนอ่ะไหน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 ดูไหนดูไหนดูแฟนผมสิอ่ะดูมารีหน่อย
ใช่แล้ว อันนี้อันนี้แฟนหรือเหรอหรือชื่ออะไร
เอาดีๆนะ
ใช่
หรือหรือชื่อ
เอาดีๆนะ
หรือนี่คือใครอ่ะ
หรือชื่ออะไร หรือชื่ออะไรเนี่ย
ผมผมเหรอผู้ชายชื่อดำ
ดำ
ครับ
โอเคโอเคนี่นะมันลินะโอ้โหดวงดวงนี่แบบว่าโหดีมากเลย
ครับ
เนี่ย จะมีเงินมีทองนะแล้วก็จะมีอุบัติเหตุนิดหน่อยช่วงนี้ต้องระวังด้วย
อะไรนะอุบัติเหตุ
ใช่
อุบัติเหตุจริง
อุบัติเหตุ
อ่า
เหรอคะคุณหมอ
ใช่แล้วเอามีอุบัติเหตุ
แล้วทีนี้
อะไรวะ
นิดหน่อย
มารีต้องทำยังไงคะเนี่ย
อุบัติเหตุนี่คือใครไปใครใครมีผมหรือมะลิ
มันลิจะมีอุบัติเหตุ
อ่าอ่าต่อต่อ
อ่าแล้วก็นี่นะโอ้โหนี่นะคบนางแน่เลยคนเนี้ย เออแต่ว่าต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่าช่วงเนี้ย มันเหมือนจะมีอุบัติเหตุที่บริเวณ
หมายถึงอุบัติเหตุรถชนอะไรอย่างนี้
จะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกันนี่แหละ
ท้องหมอแหละ
โอ้ย
อ่าครับ
ใช่เร็วๆนี้จะมีแน่นอนเฮียส้มบอกเลยมีแน่ๆ
มันมันมีวิธีฟาดคงฟาดเคราะห์
พูดมากนะมึง
เอ้ย
อะไรไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยโอกรอย่าอย่าอุ้มอูว่าใจเย็นๆ
ไอ้สัส มึงจะแถลงไขให้จบก็ไม่จบไอ้ห่า
เอ๊ะ
อ้าว
ดวงดูดูดูเขาดูดวงอยู่ดูดวงอยู่
ดูดวงโยดูดวงโย
อ่าอ่า
มันมันมีวิธีฟาดเคราะห์ให้จากหนักเป็นเบาไหมคะ
อ่า มีช่วงเนี้ยหรือไปรีดนมวัวเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าการรีดนมวัวเนี่ยมันเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้วัวในตัวเบาพอรู้ตัวเบาเนี่ยหรือก็จะได้บุญด้วยเคราะห์มันก็จะหายไป
อ๋อ อ๋อ
หรือชื่ออะไรเนี่ยดำ ดำเลย
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟาดเคราะห์ด้วยการรีด
หรือชื่ออะไร
พูดใครวะ
นมวัวมีด้วยเหรอ
นี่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 เนี่ยดำเนี่ยดำใส่แว่นเนี่ยดำใส่แว่นเนี่ยหรือ
ชื่ออะไรวะ
ทองแดง
อ๋อ
ชื่ออะไรเนี่ย
ครับคือใครวะ
อ๋ออ๋อ
โอ้โหเห็นหน้าลือแล้วเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ระวังแก๊งมาเฟียหน่อยนะแก๊งมาเฟียมันเยอะมากเลย
ครับ
เอาเออโอ้โหดูเสียงเองดิเองระวังนะ โดนกระทืบทีนึงเนี่ยมันเจ็บปังไปเลยนะว่าเตือนเองรู้ไว้ก่อนนะ
ปกติส่วนมากคนเขาเห็นหน้าผมก็ไม่อยากมีเรื่องแล้ว
แม่นแล้ว
จริงเหรอ
เออ
แหลม
อะไร
ช่วงนี้กลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะแหลมนา
อะไรวะ
เฝ้ายงเฝ้ายามนะระวัง
มึงไม่ต้องคืนหรอก
กูเห็นอันตรายทุกคนน่ะ
หน่อย
มีใครแม่งปริแบบไม่อันตรายบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ต้องอันตรายตอนกลางคืนหรอก
แหลม
แม่งมิจฉาชีพ
นี่ท่อง
แหลมหรือจะอุ้ม
นี่ท่องมา
พาไปส่งตำรวจแม่งมิจฉาชีพ
ท่องมาบทเดียวใช่ไหม
แล้วอุ้มรั้วทำไมเนี่ย
มิจฉาชีพ
กูชอบมึงว่ะมึงอยู่กับกูนี่แหละ
ไม่ใช่โอ้โอ้ไม่ใช่มิจฉาชีพโอ้ โอ้เป็นมิตรดีๆนี่แหละ
กูเห็นแววมึงแล้วกูเห็นแววมึงแล้ว
แหลมใจเย็นๆทำเฮียส้งไปไหนเอาเฮียส้งไปไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แสนดีสีแดง แสนด
สีวัสดี
จ๋า
มีตัวอะไรมาให้เล่นด้วยแหละ
ใจเย็นๆนะ
เฮ้อพักก่อน
ลองเล่นดู
<coughs> เฮียส้งไม่ใช่ของเล่นของทุกคนนะ นี่น้องน้องชื่อแสงลีเหรอ
ใช่ค่ะ
แสงลี
หนาวอ่ะแป๊บนึง
โอ้โหแสงลีนี่ไฟหน้านี่มันเริ่มเทิมเลยนะแสงลี
แน่นอนค่ะของมันดีก็ต้องโชว์ค่ะ
โอ้อันนี้แม่ให้มาหรือหมอให้มาเนี่ย
หมอด้วยแม่ด้วยค่ะแม่ให้เงินมาหาหมอค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะอะไรไอ้หลังนี่ใครเนี่ยไอ้หลังหลัง หลังดูดวงป่ะหลัง แสงลีรวมๆกันเฮียได้นะเฮียทรงอ่ะ
แหลมกูยืมโทรศัพท์แป๊บนึงดิ
เฮ้ยไอ้แหลมอย่าอุ้มบ่อยดิแหลมเว้ย
ได้ได้ได้
แหลมกูยืมโทรศัพท์แป๊บนึงมีคนโทรหากู
ได้ได้ได้
โอ้โห แล้วเนี่ยไปเอาโทรศัพท์กันที่ไหนใช้อ่ะเดี๋ยวไอ้
อะ
ฮัลโหล
ซื้อดิ
ไอ้ดำใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ซื้อดิ
แหลมแหลมพาเฮียไปหาไอ้ดำหน่อยได้ดำเมื่อกี้เนี่ย
อ่า ตามไหนโอ้เฮียดำเหรอ
เฮียดำอ่ะพาเฮียไปหาเฮียดำหน่อย
ไม่มึงอย่าไปเลย
ไอ้เฮียดำ
กูกลัวท้องมีรูอ่ะ
เฮียดำเนี่ยมันจะโดนเฮียไหลทีแล้วเออแต่ว่าเฮียเนี่ยไว้ชีวิตมันไว้อยู่
เฮ้ย การพูดการจามันดีว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> เอายังไงแหลม
มีข้อเสนอพิเศษพิเศษให้แก่คนที่พิเศษ
จริงปะแหลมว่ายังไง
เดี๋ยวเราจะคุยกันสองคน
บอกไม่เอา
ได้แหลมเราไปหาที่คุยกันลับๆไป แหลมนำ
แป๊บนึงกูคืนโทรศัพท์ให้
แต่แหลมไม่ต้องอุ้มเฮียไปนะแหลมนะ
อ่าได้
แหลมไม่ต้องอุ้มเฮียไปนะไป
ได้ เมื่อกี้มึงไม่คิดว่ากูจะขี้เกียจอุ้มมึงเลยเหรอ
แหม
ไอ้ห่า
ไอ้แหลมอุ้มเฮียหลายรอบแล้วอ่ะแหลมเอ้ย
มานี่มานี่มานี่
ไปแหลม
แล้วเจอกันแสนดี
ไปกันนะน้องแหลงลี
โอ้โหตัวแรงพระนครได้ไงวะเนี่ย
ไหน อันนี้ตัวแรงพระนครเหรอ
โอ้โหยังไม่เห็น
โอ้โห วัววัวไม่รู้จักหรอกตัวแรงพระนครอะไรอ่ะวัวรู้จักแต่ตัวแรงสหมงคลฟิล์มอ่ะรู้จักเปล่า
โอ้โห อย่าพูดเลยเบื่อแล้วรำคาญมากเลยตอนนี้
ปลาไปเถอะ ไหนมีข้อเสนออะไรดีๆให้เฮียซงบอกเฮียซงมา
เอ่ อ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มานี่
ตรงไหนอ่ะอย่าไปที่รับตาคนมากสิมันไม่ค่อยดี
เอาถ้าไม่รับตาคนจะเป็นความลับไหมเหรอโอ้โห
โอเคได้เลย
สำเภาไม่น่าคว่ำเลยมึงสำเภามึงน่าคว่ำมึงมาในเมืองกูเนี่ย
อืมใจเย็นๆโอ้เนี่ยเสือผึ่งมองใบกว่าจะมาถึงนี่ได้เนี่ยใช้เวลาหลายวันหลายคืน
แล้วตอนเนี้ยเสือไปไหนหมอนไปไหน
ใครแดกไปแล้วดิ
สุดยอดไปเลย
ปะโถเออ